คลิปนี้นะเรามาอยู่กับตัว Mu-X นะฮะตัวปี สองพันยี่สิบ นะ หนึ่งจุดเก้า ดี วี ดี ขับเคลื่อนสองล้อนะถือว่าเป็นตัวท็อปสุดของเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า เลยก็ได้นะครับผมเป็นตัวสีดำหล่อๆแบบนี้เลยนะครับผมรถนะฮะปรับสภาพเสร็จเรียบร้อยแล้วพร้อมใช้งานนะครับผมราคาเนี่ยหายจากป้ายแดงนะไปเกือบ ห้าแสน กันเลยทีเดียวนะครับนี่ครับดูรายละเอียดภายในสวยๆเลยนะครับพวงมาลัย multi มี cruise control มีจอ แปด นิ้วนะฮะแอร์ออโต้ดิจิตอลเบาะหนังสภาพสมบูรณ์ตึงๆแน่นๆเบาะฝั่งคนขับนะสามารถปรับไฟฟ้าได้ด้วยนะครับผมด้านท้ายสวยๆแบบนี้เลยนะครับเบาะสภาพสมบูรณ์ตึงๆแน่นๆไม่มีฉีกไม่มีขาดนะครับแถวสองแถวสามนะสามารถพับราบแบบนี้ได้นะฮะตอนนี้เหลือเพียงราคานะ เจ็ดแสนสามหมื่นเก้าพัน เท่านั้นนะผ่อนเริ่มต้นประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะฮะใครสนใจนะฮะคันนี้มาชมคลิปนี้ดูรายละเอียดให้จบนะครับ สวัสดีครับกลับมาอยู่กับผมบอยเพชรยนต์กันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้มีรถครอบครัวเจ็ดที่นั่งมาฝากกันนะครับผมเป็นแบรนด์ Isuzu นะฮะคันนี้เป็น Mu-X นะ หนึ่งจุดเก้า ดี วี ดี ขับเคลื่อนสองล้อนะปี สองพันยี่สิบ สีดำสีเดิมโรงงานนะสวยๆเลยคันนี้นะฮะถือว่าเป็นตัวท็อปของตัวระบบขับเคลื่อนสองล้อของตัว Mu-X เลยก็ว่าได้นะสำหรับคันนี้นะ ราคานะฮะเปิดอยู่ที่ เจ็ดแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะฮะคันนี้ก็ผ่อนเริ่มต้นฟรีดาวน์นะผ่อนอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทเท่านั้นนะฮะเป็นตัว Mu-X ก็ฟรีดาวน์ได้จัดเต็มฟรีดาวน์สำหรับลูกค้าที่มีประวัติเครดิตดีนะฮะผ่อนได้สูงสุดอยู่ที่ แปดสิบสี่ งวดนะครับผมเดี๋ยวไปรับชมรายละเอียดตัวรถกันเลยนะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะนี่ นะฮะดูกันที่ไฟหน้าก่อนนะไฟหน้าเนี่ย โปรเจคเตอร์ลูกแก้วใสๆแบบนี้เลยนะครับมาพร้อมไฟ Daytime Running Light หรือว่าไฟที่ส่องสว่างเวลากลางวันนะไฟหน้าสภาพสวยใสสมบูรณ์ไม่มีรอยแตกรอยร้าวไฟตัดหมอกไฟสปอตไลท์มีให้ครบกระจังหน้าก็จะเป็นแบบโครเมียมใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับก็ตามสไตล์ของ Isuzu อยู่แล้วนะครับผม นะครับสภาพไฟหน้านะหลอดไฟหน้าด้านฝั่งฝาเนี่ยสวยใสสมบูรณ์นะไม่มีรอยแตกรอยร้าวใดๆ ผิวพรรณที่ฝากระโปรงก็เหลี่ยมสันคมๆสวยๆนะไม่มีบุบไม่มีรักยิ้มนะใครสนใจคันนี้นะอยากให้ชมคลิปนี้ให้จบนะครับจะได้เห็นถึงรายละเอียดนะครับเผื่อพี่ๆคนไหนที่อยู่ต่างจังหวัดไม่สะดวกเดินทางมาดูรถตัวจริงที่เพชรยนต์นะฮะชมคลิปนี้ให้จบนะฮะเดี๋ยวผมพาชมพาเช็คทุกจุดเช็ครายละเอียดนะฮะเหมือนกับตอนที่ทางทีมจัดซื้อของเรานะรับรถเข้ามาว่าเราเช็ครายละเอียดจุดไหนกันบ้างนะครับผม มาดูกันต่อในส่วนของตัวล้อแม็กนะครับ ล้อแม็กของเขาเป็นลาย two-tone ปัดเงานะเป็นลายนี้เลยขอบ สิบแปด ยางเป็น Bridgestone นะครับยาง Bridgestone ปี สองพันยี่สิบสาม นะเดี๋ยว เดี๋ยวหาปียางก่อนจริงๆผมเช็คมาแล้วนะอ่ะนี่ครับ ยางปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ ดอกยางนี่ก็ยังลึกๆก็เพิ่งเปลี่ยนให้เมื่อปีที่แล้วนี่เองนะครับ ซุ้มล้อนะเดิมๆแบบนี้เลยนะนี่ดูโช้คนะฮะตัว mark ตรงนี้แต้มสีเดิมนะครับโช้คเดิมไม่ได้มีการตัดต่อหรือว่าไป อ่าไปแต่งใดๆนะเนี่ยครับ น็อตเดิมนะเนี่ย คือคันนี้เป็นรถที่ปรับสภาพเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับพร้อมตั้งขายนะฮะของเราก็เอารถไปสปาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะกระจกมองข้างเป็นโครเมียมมาพร้อมไฟเลี้ยวปรับและพับไฟฟ้านะฮะติดคิ้วติดฟิล์มให้เรียบร้อยแล้วนะครับด้านบนนะจะมีในส่วนของตัวอ่าเป็นตัวเหมือน rack ราวหลังคาให้นะครับ นะครับดูผิวพรรณด้านข้างฝั่งนี้นะก็ สวยนะสีผิวจะสม่ำเสมอกัน ชายบันไดนะเป็นสีดำด้านแบบนี้นะสวยๆเลยนะครับสีดำหล่อๆเข้มๆมือจับโครเมียมนะครับกุญแจหน้าตาแบบนี้นะครับ มาเข้ามาดูรายละเอียดภายในนะ ภายในได้เป็นโทนสีดำนะครับภายในโทนสีดำแบบนี้เลย นะสวยๆเลยนะครับไม่มีช้ำนะครับภายในไม่มีช้ำนะครับผมดูตามแผงประตูนะครับ สังเกตตัวที่วางคงวางแขนเนี่ยของเขาจะไม่มีช้ำนะครับผม สปอร์ตเมนอาร์ตตรงประตูเนี่ยอยู่ครบเลยนะฮะซีลประตูซิลิโคนเดิมน็อตไม่มีแกะไม่มีขยับ ตรงนี้เป็นวัสดุหนังที่บุนุ่มเข้ามานะครับสังเกตนะมันจะไม่มีช้ำเลยนะครับเป็นวัสดุหนังทั้งหมดเลย กระจกระบบไฟฟ้านะฮะออโต้ฝั่งคนขับ ดูซอกด้านแก้มตัวรถนะครับสังเกตจุดน็อตนะฮะไม่มีรอยขูดขีดจากประแจหรือว่าเครื่องมือช่างใดๆ นะฮะตามจุด mark สีแต้มสีหัวน็อตเนี่ยอยู่แบบครบๆแบบนี้ นะครับรับชมดูรายละเอียดเนี่ยตัวรถเนี่ยแนะนำดูให้จบนะครับพี่ๆจะได้เห็นถึงรายละเอียด นะครับมีนะฮะระบบ auto stop start มาให้นะครับปรับพับกระจกไฟฟ้าตรงนี้ได้แล้วก็ตรงนี้เป็นระบบนะฮะช่วยเวลาเราลงทางลาดชันช่วยล็อกความเร็วนะครับเวลาลงทางลาดชันนะครับมันจะได้ล็อกความเร็วแบบไม่พุ่งลงมานะครับ พวงมาลัยเป็นแบบ multifunction นะครับขวามือเนี่ยเอาไว้ปรับนะครับในส่วนของ cruise control นะครับผมแล้วก็ซ้ายมือเนี่ยสามารถรับสายวางสายได้แล้วก็ปรับในส่วนของระบบเครื่องเสียงต่างๆนะฮะเดี๋ยวผมขออนุญาตสตาร์ทเครื่องนะไปดูเลขไมล์กัน ตอนนี้เลขไมล์อยู่ที่ประมาณนะครับอ่าสักครู่นะครับ อ่ะมาแล้ว หนึ่งแสนสี่หมื่น โลนะครับปียี่สิบกับ หนึ่งแสนสี่หมื่น โลก็เฉลี่ยปีหนึ่งก็วิ่งประมาณ สองหมื่น กว่าโล สองหมื่น กว่าโลก็ถือว่ารถ คือไม่ได้วิ่งน้อยแหละแต่ว่าก็ไม่ได้วิ่งเยอะจนเกินไปก็เฉลี่ยประมาณ สองหมื่น กว่าโลนะฮะถ้าไม่เกินไม่ข้าม สามหมื่น โลเนี่ยก็ถือว่าโอเคอยู่ นะสังเกตนี่ดูแดชบอร์ดด้านบนนะเจ้าของเดิมก็ดูแลดี รถไม่ได้จอดตากแดดนะสีจะไม่มีซีดไม่มีจางนะครับ ได้จอนะครับขนาดแปดนิ้วนะครับมีในส่วนของกล้องมองหลัง อ่ะเดี๋ยวผมลืมสตาร์ทเครื่องขออภัยด้วย อ่ามาสตาร์ทเครื่องเครื่องยนต์นะ หนึ่งจุดเก้า นะก็คือถือว่าประหยัดเลยนะครับนี่เดี๋ยวผมเข้าเกียร์ถอยดูนะในส่วนของกล้องมองหลังนะเขาจะมีเส้นสายการระยะแบบนี้มาให้นะฮะแอร์เป็นแบบอ่าอนาล็อกนะฮะก็ ใช้งานง่ายๆเลยนะครับปรับความเย็นแรงลมทิศทางลมนะเกียร์อัตโนมัติแบบหก speed แบบนี้นะครับ อ่าของเขาจะมาพร้อมกับตัวนะฮะเป็นตัว analog manual นะครับ สามารถปัดเข้าหาตัวใช้เป็นบวกลบตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็มี shift lock shift lock ไม่ต้องหาอะไรมาจิ้มเวลาเราจอดแปะตามห้างเนี่ยเราต้องใช้เข้าเกียร์ว่างนะครับพวกนี้ก็ ถือว่าสะดวกไม่ต้องหาอะไรมา มาจิ้มลงไปนะครับผม คอนโซลด้านหน้าก็สภาพสวยนะของเขาก็จะมีเก๊เก็บของให้ สอง จุดนี่โอ้โหเป็นไง power outlet ตรงนี้ให้อีกสิบสองโวลต์ คันนี้ผมว่าตอบโจทย์มากนะรถครอบครัวเนี่ยคือไม่ขี้เหร่นะครับเนี่ยพวกพลาสติกยังไม่ได้แกะออกนะก็ยังดูใหม่รถไม่มีช้ำนะครับ รถผมว่าเจ้าของเดิมเขาดูแลได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับ เบาะหนังสีดำก็สภาพสมบูรณ์อันนี้เป็นเบาะเดิมนะครับเนี่ย เบาะสภาพสวยๆเลย นะแต่ว่าฝั่งคนขับเนี่ยของเขาจะได้เป็นเบาะปรับไฟฟ้า ปรับไฟฟ้าได้แปดทิศทาง นะครับเป็นเบาะปรับไฟฟ้า ผมว่าโอเคเลยนะเครื่อง หนึ่งจุดเก้า ก็ถือว่าประหยัดน้ำมันสำหรับสายพ่อบ้านที่แบบไม่ได้ต้องการความแรงอะไรเยอะนะครับ ก็คือเน้นใช้งานในครอบครัว นะครับ ดูโครงสร้างเนี่ยน็อตประตูด้านหลังขวาไม่มีขยับ หัวน็อตคมๆแบบนี้เลยนะครับนี่ จุดสติกเกอร์ตัวรถนั้นแน่สนิทเรียบเนียนนะไม่มีรอยแกะเกาหรือว่ารอยที่โดนสาดสี คือต้องบอกไว้ก่อนรถทุกคันที่ร้านเนี่ยทางบอสของเราเนี่ยค่อนข้างจะซีเรียสคือเขาจะเน้นรถเดิมรถแต่งซิ่งเนี่ยไม่มีเอาเข้ามาที่ร้านแน่นอนนะครับ เพราะว่า ถ้าหลุดเข้ามาเมื่อไหร่นะฮะก็คือจะซื้อโดนเล่นแน่นอนนะครับบอกไว้ก่อนนะคือเน้นรถขายเดิมขายรถเดิมนะฮะเดือนที่แล้วสิงหาคมนี้ก็ปล่อยรถไปประมาณหนึ่งร้อยหกสิบคันที่ร้านนะครับผม นะใครอยากได้รถมือสองเกรด A สภาพดีๆเนี่ยมาที่นี่นะจบแน่นอนนะครับผมโทรเข้ามาหาผมได้เลยเบอร์โทรผมอยู่ด้านล่างโทรได้ add ไลน์ได้เดี๋ยวผมบริการให้อ่ะมาดูกันต่อด้านหลังแถวสองเนี่ยเบาะก็สภาพสมบูรณ์นะเป็นเบาะที่พับได้หกสิบ สี่สิบตรงนี้เราสามารถดึงลงมาได้นะครับเป็นที่วางแขนวางแก้วตรงนี้ผมพับไว้นะครับเพื่อจะให้ดูของถึงรายละเอียดสามารถพับแบบนี้ได้แล้วก็เราขึ้นไปนั่งแถวสามได้แถวสามถ้ามีคนนั่งเราก็ ดึงเบาะขึ้นมานะครับอ่ะโอ้โหอ่าดึงขึ้นมาอย่างนี้ผมใช้มือเดียวนะครับนี่ดึงขึ้นมาเบาะอยู่ในสภาพสมบูรณ์คือมันสามารถพับราบแบบนี้ได้เลยนะครับถ้าเกิดแถวสามเราไม่มีคนนั่งนะครับสามารถพับราบแล้วก็เก็บสัมภาระผมถือว่าค่อนข้างเก็บได้เยอะเลยนะครับ นะครับดูในส่วนของผิวผิวพรรณบนเพดานนะไม่มีรอยสักยงสักยันต์ใดๆนะครับแล้วก็มีในส่วนของจอกลางมาให้นะครับ อ่ะเดี๋ยวดึงออกมาให้ดูเนี่ยครับจอกลางก็มีมาให้แบบนี้นะครับเดี๋ยวพับเก็บก่อน เนี่ยเดี๋ยวเริ่มเก็บเดี๋ยวทางทีมงานจะว่าเอานะครับนี่สวยนะคันนี้ นะครับผม ได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะปียี่สิบนะ เจ็ดแสนสามหมื่นเก้าพัน สีดำหล่อๆเข้มๆแบบนี้เลยนะสำหรับสาย พ่อบ้านสายครอบครัวเนี่ยไม่ควรพลาดคันนี้นะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกหนึ่งนะไม่อยากให้พลาดกัน ด้านท้ายเนี่ยสภาพสวยเลยนะครับ โลโก้นะครับ Mu-X แล้วก็ไฟเบรกนะฮะสภาพสวยนะไม่มีรอยแตกร้าวใดๆ นะทั้งซ้ายและขวาเลยนะครับนี่ไฟเบรกสภาพสวยโลโก้ Isuzu มาครบนะครับด้านหลังก็จะมีในส่วนของไฟเบรกด้วยที่สามกระจกด้านหลังพร้อมตัวไล่ฝ้าแล้วก็ที่ปัดน้ำฝนให้นะกล้องมองหลังติดอยู่ตรงนี้นะครับอ่ะติดอยู่ตรงนี้โอเคนะครับ เนี่ยท้ายเดิมๆไม่มีบุบไม่มีรักยิ้ม เดี๋ยวมาเปิดฝาท้ายฝาท้ายไม่ใช่ไม่ใช่ไฟฟ้านะนี่ นะครับเนี่ยครับมาดูด้านหลังเนี่ยเวลาเราพับราบมาเนี่ย ค่อนข้างจะเก็บของได้ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับผมสัมภาระเนี่ยเก็บได้เยอะๆเลยนะฮะ นี่ก็มีช่องเก็บของเพิ่มมาเล็กน้อยนะครับเอามาดูโครงสร้างด้านหลังนี่ดูจุดน็อตนะฮะไม่มีแกะ หัวน็อตคมๆเนี่ยประตูฝาท้ายหลังเนี่ยไม่มีการชนหนักหรือว่าการยุบตัวเข้ามานะครับรอยอาร์คตรงประตูเนี่ยอยู่ครบ คือเราดูรถเนี่ยเราต้องดูทางซ้ายและขวานะครับซ้ายขวาเนี่ยต้องเหมือนกันนะครับไม่ใช่ว่าซ้ายอย่างขวาอย่างหนึ่งนะอันนี้ก็คือผิดสังเกตนะเอาตรงๆนะครับเดี๋ยวมาดูฝั่งนี้กันบ้างนะครับ นี่มาดูผิวพรรณฝั่งนี้กันบ้างฝั่งซ้าย นะสังเกตโป่งซุ้มล้อต่างๆนะคมๆสวยๆแล้วก็ไม่มีรอยบุบไม่มีรอยลักยิ้มนะสีดำคือคันนี้สวยมากนะได้สีดำก็เข้มๆหล่อๆนะสำหรับใครที่ชอบสีดำก็ น่าจะชอบคันนี้นะ ปียี่สิบนะราคาก็ลงจากป้ายแดงก็ น่าจะประมาณครึ่งล้านได้ แผงประตูฝั่งนี้ก็สภาพสมบูรณ์นะไม่มีช้ำ นะครับวัสดุต่างๆนะถือว่าเขาใช้งานก็ดูแลค่อนข้างดีเลยทีเดียว ซอกประตูด้านหลังขวานะครับจุดน็อตนะไม่เคยแกะไม่เคยขยับ สังเกตจุด mark สีแต้มสีจากทางโรงงานอยู่ครบถ้วน นะฮะซื้อรถมือสองนะอยากซื้อให้สบายใจซื้อกับที่ร้านของเราได้นะครับเพราะว่าของเราเนี่ยเป็น dealer ใหญ่นะครับเรื่องการคัดรถเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยเราเอาแต่เกรด A เข้ามานะครับที่ไม่ชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตัดต่อ นะครับแล้วก็รถสภาพคือต้องต้องดีอะครับก็คือไม่ช้ำ คือเลขไมล์กับตัวสภาพรถต้องสมเหตุสมผลกัน นะครับอย่างคันนี้เนี่ยก็ถือว่าโอเคเลยนะครับสภาพรถไม่มีช้ำ mark สีแต้มสีอยู่ครบแล้วก็โครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมนะฮะรถ ประตูเปลี่ยนเนี่ยก็ไม่เอามานะครับผมประตูเปลี่ยนฝาท้ายเปลี่ยนเนี่ยไม่เอาเพราะว่าเนี้ยมันไม่เข้าไม่มันไม่เข้าเงื่อนไขเกรด A นะเนี่ยครับตามจุดปั๊มต่างๆอยู่ครบถ้วนสมบูรณ์ ซอกประตูหัวน็อตไม่มีแกะไม่มีขยับนะครับ นี่คือได้เดิมหมดเลยนะครับรถประกันรับประกันคุณภาพเกรด A นะครับผมแล้วก็ ซื้อที่เรานะมีบริการฉุกเฉินให้อีกหนึ่งปียี่สิบสี่ชั่วโมงนะฮะรถเสียรถแบตหมดมีปัญหาน้ำมันหมดกลางทางนะครับ ล้อยางอะไหล่ฉุกเฉินนะครับก็มีบริการนี้นะดูแลให้ถึงที่นะครับยี่สิบสี่ชั่วโมงทั่วประเทศไทยเลย นะครับเดี๋ยวเข้ามาดูในส่วนของรายละเอียดของห้องเครื่องกันบ้างนะครับ สำหรับตัวเครื่องยนต์นะเป็นเครื่องยนต์ ดี ดี ไอ Blue Power ขนาด หนึ่งจุดเก้า ลิตร นะฮะห้องเครื่องเนี่ยสภาพสมบูรณ์เลยนะครับไม่มีรอยคราบน้ำมันไหลเยิ้ม ตามจุด mark สีแต้มสีต่างๆนะอยู่ครบถ้วนสมบูรณ์ แห้งๆแบบนี้เลยนะครับ ตรงนี้เราก็ทำความสะอาดห้องเครื่องมาให้ด้วยนะครับ นะครับไม่มีรอยน้ำมันไหลเยิ้มดูแลปรับสภาพให้พร้อมใช้ นะยังกริบๆอยู่เลยนะครับ ดูโครงสร้างด้านในนะ ซอกด้านในน็อตไม่มีแกะไม่มีขยับน็อตฝากระโปรงเช่นเดียวกัน ฝากระโปรงเดิมหัวน็อตคมๆกริบๆแบบนี้เลยนะครับ แผ่นกันความร้อนสภาพสมบูรณ์พร้อมใช้งานนะฮะเนี่ยพวกสติกเกอร์ตัวรถแน่นสนิทเรียบเนียนนะไม่มีรอยแกะเกา ตามรูกลมๆรูระบายความร้อนนะยังคมๆแบบนี้นะครับพวกปั๊มเดิมๆจากทางโรงงานอยู่ครบ พวกนี้จะเป็นซีลซิลิโคนเดิมนะครับ แนวตรงสวยๆเนี่ยเวลาเอาเล็บจิกนะ มันจะเป็นรอยบุ๋มลงไปนะครับ ก็เป็นซีลซิลิโคนเดิมนะครับ ไม่แข็งจนเกินไปแล้วก็ไม่อ่อนจนเกินไป นะครับน็อตนะไม่มีแกะไม่มีขยับ แล้วก็ซอกด้านในเช่นเดียวกันนะครับ ดูตัวแก้ม สังเกตน็อตด้านแก้มแล้วก็น็อตต่างๆนะครับ ของตัวโครงสร้างด้านหน้าเนี่ย จะต้องไม่ถูกขันถูกแกะนะครับ เพราะว่าถ้ารถไม่ได้ไม่ได้โดนมาเนี่ยเขาจะไม่หลักๆ คือไม่ขันไม่แกะอยู่แล้วนะครับ เนี่ยคือได้เดิมหมดนะครับ เม็ดอาร์ตต่างๆ อยู่ครบ คานหม้อน้ำหน้าตรงๆ สวยๆ แบบนี้เลยนะครับ สังเกตสีจะสม่ำเสมอกันนะ ไม่มีสีโดดหรือว่ารอยโดนสาดสีใดๆมานะครับ เนี่ยน็อตไม่มีแกะ ตามจุด mark สีอยู่ครบ เพจเดิมโรงงานนะฮะตรงนี้ก็จะแจ้งอยู่แล้วนะครับ พวกเลขเครื่องนะครับ เลขรถนะครับ เลข เกียร์ เลขแชสซีต่างๆ แล้วก็มก นะฮะอันนี้คือสำคัญเลยต้องมีรถทุกคันนะครับ ถ้าเป็นของ MU-X ก็จะอยู่ตรงนี้นะฮะเนี่ยด้านแก้มไม่มีแกะไม่มีขยับ นะสวยๆเลยให้ดูทุกจุดนะฮะไม่มีการกักข้อมูลแน่นอนนะครับผมใครอยากได้คันนี้นะฮะรีบติดต่อเข้ามาได้เลยเบอร์โทรก็ทิ้งไว้ด้านล่างเรียบร้อยแล้วโทรได้ add ไลน์ได้นะครับเข้ามาดูรถตัวจริงก็อยู่ที่เพชรยนต์เสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งมีนบุรีกรุงเทพนะฮะมีรถให้เลือกนะฮะตอนนี้มากกว่า สี่ร้อย คันเรียงอยู่ตรงนี้นะครับ นะทั้งรถครอบครัวรถเก๋งนะใครอยากได้รุ่นไหนก็ทักเข้ามาได้นะสำหรับ ใครอยากได้รถครอบครัวหรือว่ารถกระบะมือสองนะเกรด A นะฮะเกียร์ออโต้พวกเนี้ย กดติดตามช่องนี้ไว้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวมาอัปเดตเรื่อยๆนะครับผมวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ กับเจ้าตัว Isuzu Mu-X นะ หนึ่งจุดเก้า ดี วี ดี ขับเคลื่อนสองล้อนะครับปี สองพันยี่สิบ นะฮะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ